สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ร้านภิญญูซาวด์ นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านจะแกแซงตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า โอนชื่อนายภิญญูโคตรโพเท่านั้นนะครับผม วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ ในส่วนของทรงโค้งสุดท้ายสำหรับ ปีใหม่นะครับท่านไหนที่ยังไม่มีนะครับอะไรชมอะไรดูนะครับ วันนี้ก็มีนำเสนอ นะครับเป็น จอ หก เมตรนะครับ พร้อมเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับ Epson รุ่น อี บี อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ สามพันสามร้อย ลูเมน นะครับอ่ะมาดูกันใกล้ๆนะครับ เครื่องฉายนะครับ ตัวนี้เป็นของ Epson นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ผมรุ่น อี บี อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จากร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้ความสว่างอยู่ที่ สามพันสามร้อย ลูเมน นะครับ มีรีโมทให้นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างใหม่ๆเลยนะครับ มีนี่ครับ มีถุงให้ด้วยนะครับ ผมถุงใส่ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับตัวนะครับ จอนะครับ ตัวนี้เป็นจอ หก เมตรเต็มนะครับ หก เมตรสโคตเต็มนะครับ กว้าง หก เมตร สูง สาม เมตรนะครับ จอริมแรงนะครับ สภาพจอยังสวยๆอยู่เลยครับ สภาพจอยังสวยๆอยู่เลยนะครับนี่ เวลาลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับ ก็ถ้ามีนั่งร้านสองชุด นะครับนี่ ใช้นั่งร้านสี่ชุดครับ ตั้งสองชุดแล้วก็ ตั้งห่างกันแล้วก็ใช้คานตัวบนนะครับ ดึงออกเอาแล้วก็ล็อกนิดหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ดึงเชือกนิดนึงครับ ก็เมื่อคืนทดสอบแสงนะครับ เมื่อคืนนะครับ ที่ได้ก็จะเป็นจอ หก เมตรนะครับ พร้อมเครื่องฉาย สามพันสามร้อย ลูเมนนะครับ ระยะฉายอยู่ที่ เก้า เมตรนะครับ แสงเต็มพอดีนะครับ นะครับ ครับจอสวยๆครับนี่ นะครับ ตาไก่จะรูเย็บเข้าขอบรอบริมแดงครับ มีผ้ามัดให้นะครับ ข้างบนก็มีนะครับนี่ครับ อืมครับผม นี่ครับ นี่ครับ พอดึงบ้าตึงๆมันก็สวยครับหกเมตรครับกำลังพอดีครับ หกเมตรกำลังพอดีนะครับ เอาไว้รับงานหรือว่า ฉายดูหนังฟังเพลงที่บ้านได้เลยนะครับ นี่ครับ พร้อมกับ Epson นะครับ อี บี นะครับ อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จากร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับสำหรับในส่วนของคลิป คลิปภาพนะครับ เดี๋ยวผมตัดต่อให้นะครับ เมื่อคืนอัดไว้อยู่นะครับ นี่ครับ ชุดนี้เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ พร้อมจอนะครับ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ พร้อมจอนะครับ อันนี้ขอราคานะครับ ขอราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ ก็จะได้เป็น เครื่องฉายนะครับผม Epson อี บี อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จอนะครับ ไม่รวมนั่งร้านนะครับ ได้เฉพาะจอนะครับ จอหกเมตรนะครับ พร้อมเครื่องฉายนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งนะครับผม ก็เมื่อคืนก็ต่อนะครับ ธรรมดาโน้ตบุ๊กแล้วก็เชื่อมมาครับ เข้าเป็นสาย วี จี เอ ธรรมดาครับ แค่นี้นะครับทำแค่นี้นะครับผม อันนี้ระยะเมื่อคืนก็พอดีนะครับ เปิดเปิดไฟล์จาก YouTube เอานะครับ เมื่อคืน นะครับ เปิดไฟล์จาก YouTube ถ้าไฟล์มันใหญ่แล้วก็ มาปรับตั้งค่าตรงนี้ครับ เป็น สิบหก สี่ต่อสาม หรือว่า สิบหกต่อเก้า ที่ตรงนี้เอา นะครับ อันนี้อายุการใช้งานน่าจะประมาณผมดูเมื่อคืน หนึ่งร้อย ร้อยสอง ชั่วโมงครับ ตัวนี้ ร้อยสอง ชั่วโมงครับ ใช้งานไม่ไม่เยอะครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งนะครับ ใหม่ๆนะ จากร้านโอนาดุนเดชนะครับ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ Epson อี บี อี ศูนย์ หนึ่ง พร้อมจอ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า ร้านภิญญูซาวด์ นะครับผม ร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ผม add ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ไลน์เก่าใช้ไม่ได้ครับ add มาใหม่นะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า นะครับ โอนชื่อนายภิญญูโคนัทพจน์โพเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่ อุดหนุนสินค้านะครับสำหรับคลิปที่แล้วก็จัดส่งให้แล้วเด้อครับ รอรับได้เลยนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
แต่ดูคุณสิคุณทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ไปใหญ่เลยอะโถ
เช้านี้มันเรื่องอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ
ผมเห็นซานต้านะเขาพกปืนด้วยผมเลยคิดแต่ว่าเป็นไอ้พวกแก๊งนั่นไง
เอาแปดเดือนเต็มที่คุณไม่เห็นซานต้าแต่นั่นไม่ทำให้คุณหยุดคิดได้เลย
ใช่มันคือนาชิตโบแดงของเรานะผมเลยกดรากเขาไว้กับพื้นได้โดยไม่ยากเย็น
คุณรู้คนเดียวเลยเหรอ
เออใช่
ผิดคนใช่ไหมล่ะ
ผิดอย่างแรงกลายเป็นผู้กำกับชีแบร์แต่คือซานตาคลอสตามสบายและขำมากนะใช่ไหมเนี่ยฮะนี่วันสวยสุดในชีวิตผมแทนที่จะปลอบใจกันกับหัวเราะเยาะเย้ยผม
งั้นคุณจะปลอบใจคุณยังไง
ไม่รู้เหมือนกันเอาเรื่องสบายๆเรื่องข่าวดีที่เออฟังแล้วโล่งใจข่าวดีนี่มันช่วยได้เยอะเลยรู้มั้ยฮะ
อีมิเลียน
ว่าไง
ฉันท้อง
ยืไม่
จริง ข่าวดีสมใจไหม
เออดีเดี๋ยวก็ดีอยู่หรอกแต่ว่าท้องนานเท่าไหร่แล้ว
แปดเดือนแล้วอีมิเลียน
ไม่จริง
จริง
แต่แปดเดือนแล้วเธอท้องกับใครเนี่ย
วิญญาณนักบุญละมั้งเผอิญฉันวิ่งชนเขามั้ง
เป็นไปไม่ได้เพตราแปดเดือนผมอยู่คุณตลอดผมก็ต้องเห็นแล้วสิเนี่ยแล้วออก
อืมอ๋อแต่ในใบสั่งเหรอ
เย้ย
อืม
โอ้
อืม ไม่ได้แอมหรอกป้า
ย อ้าวที่ปัดมันเปิดผีสิงอ่ะ
มานี่มาเอาเชื่อไม่หมดเกลี้ยงเลยนะมันขายดีขายดีจริงๆผู้หญิงชอบของขวัญประเภทนี้เขาเรียกว่าทีเด็ดช่วงคริสต์มาสเลยล่ะคนรู้หรือเปล่าล่ะ
ผมอยากรู้ว่ามันใช่ของขวัญคริสต์มาสของผมหรือเปล่า
อ่าผมว่าใช่อ่าใช่แกเลยอ่ารู้ละถามลูกผมก็ได้นะแองเจิลอ่ามาละแกช่วยผมบ่อยๆจำยาทุกอย่างในบ้านผมได้เลยอ่ะแกเก่งจริงๆนะเนี่ยอ่าใช่ไหมล่ะนี่อะไรลูกเนี่ยอ่าอ่าอ่า อ่าลูก
อ๋อเออหนูขอโทษค่ะพ่อ หนูกะจะบอกพ่ออยู่เหมือนกันเออวันนั้นหนูเมาไปหน่อยแล้วบังเอิญเราไม่มีถุงยางก็เลย
ถือ เอาเป็นเรื่องพอเตือนแล้วไม่ใช่แล้วลูกวิธีป้องกันคือการช่วยตัวเองเอานะ
หนูบอกอยู่แบบว่าเราเมาไง
แล้ว